จะสวยงามอีกไหม มา จำแจมอีก จำแจมอีกลงไปหนึ่งทีจำแจมอีกลงมาอีกสวยตอนนี้มีอีกสวย สวยอยู่โอ้โหคอมโบดอกนี้ก็รู้เรื่องเลย
คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้ความรู้หรือไม่ทำไม่สนุกก็ต้องขออภัยแต่อย่าเพิ่งกดกันนะจ๊ะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวอดดูกันนะจ๊ะไปดูกันเลย
ดี เจ
สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ในเกมคาร์บอยกันครับ มา ดูสิเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มามามา จำจำมาแบบจำจำเลย เอา มาถึงก็เข้าเลย สิบทีนี้ว่าจังไหน มาดูกัน มามาไหลสวยไหลสวยคูณไปสิ มาอีกคูณไปหนึ่งทีลงมีอีกคูณไปอีกโอ้โห แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรครับแบบนี้ แหมเอาคูณไปอีกเป็นวาย คูณไปอีกหนึ่งทีลงมีอีกอืม คอมโบเปิดนี้ไปรู้เรื่องหน่อย มา ดูกันต่อเลย ขอจังหวะแบบจังๆเครื่องหน่อยจังหวะจังๆเครื่องหน่อย มาไหม มาอีกไหม โอ้โหเริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้ว เริ่มเกลือไหมอย่างเงี้ยยังไม่เกลือแต่ไม่คอมโบ มาสวยสิคูณแปดอย่างนี้ สวยสิคูณสิบหกว่าไงอืม ไม่ได้ต่อเท่าไหร่ มา มาสองที่สุดท้าย สองที่สุดท้ายลงมีอีกอือหือที่สุดท้ายว่ายังไง ว่ายังไงลงมาสวย ต่อมาอีก สวยอีกหนึ่งที โอ้ยสวย ดูเรื่องกระเบื้องร่อนอย่างนี้อืเปิดนี้เปิดเดียวก็ จังเครื่องหัวได้คำเดียวว่าจังเครื่อง โอ้ยเงินรางวัลรวมโอ้โหสวยงาม ยังไงจะสวยงามอีกไหม มา จำแจมอีก จำแจมอีกลงไปหนึ่งทีจำแจมอีกลงมีอีกสวยตอนนี้มีอีกสวย สวยอยู่โอ้โหคอมโบดอกนี้ก็รู้เรื่องเลย คอมโบดอกนี้ไปโอ้โหแจ่มจันทร์ไม่จิตพอที่ฝากฝากกดแล้วตามเป้าหมายคลิปหน้าสวัสดีครับผม